ดิบผมดิบดิบดิบ
เอาแล้วกล่าวสวัสดีเกมเกม Roblox เช่นเคยนะครับเกม
ดิบดิบ
Roblox เช่นเคย
ดิบดิบ
ซึ่งวันนี้ผมช่วยนะครับทุกคน
ดูดูดูผมดิบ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 
วันนี้เราก็อยู่แบบที่มีชื่อว่า
ดูผมดิบผมดิบ
อาชีพบนแพนะซึ่งแบบนี้ก็ค่อนข้างจะ
ผมดิบ ผมดิบผมดิบผมดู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 
น่าลองมากเลยเพื่อน
ผมดิบผมดิบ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 
รีบคูณอ่ะ มันไม่รีบเลยนะอันนี้มันกระโดดนะ
ดิบ
จิงโจ้แหละซึ่งอ่าแล้วเพิ่งวันเราเพิ่งมาเล่นเลยนะ แต่ว่าทุกคนเห็นอะไรไหม ข้างบน
คำเขียนคุณมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซึ่งก็ขอชี้แจงกันนะผมไม่เคยเล่นห้าวันนะ
เป็นคนใบ
มันเกิดข้อผิดพลาดตอนแรกผมก็ถ่ายดีแหละแต่ว่า มันไปบั๊กนะ ไปอยู่เซิร์ฟใครไปอยู่ใน map ของคนอื่นเอานะ ซึ่งมันแบบเขาชื่อเรามาแล้วห้าวันอะแล้วผมก็ไปอยู่ตอนห้าวันพอดีอะ
คุณหาผมไม่เจอคุณหาผมไม่เจอดิ
มันก็เลยติดไปกับตัวด้วยนะ
คุณหาผมไม่เจอ
ไม่รู้มันเกิดบั๊กหรือเปล่า
หาผมไม่เจอ
นั่นอ่ะ อ่าซึ่งคุณเห็นป้ายนี้กันอยู่นะผู้ช่วยอ่าน
จิกมาโปย เพราะ ลาบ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 ลา
เหมือนว่าเอ้ยอย่าเพ้อ
บลาบลา
เสียสมาธิหมดเลย เอาเป็นว่าอืม
กา กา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 
ไม่อะไรไม่ไม่มีอะไรพิเศษนะ ก็แค่
อุ้ย
ข่าวเขาแจ้งข่าวนิดหน่อย
อะไรอ่ะ
ก็เกี่ยวกับแมปนะว่ามันไม่มีการอัปเดตแค่เป็นเพื่อแค่โปรเจกต์
อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรได้อย่าง
จะมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ไหน
go go
ผิดอันผิดอัน คุณเป็นไรเอ้า
อ๋อไม่คุณก็เข้าไปอ่ะแล้วผมก็ออก
อะไรเดี๋ยว
อะไรเนี่ยคนโคตรแย่เล
อ่า
ย
อืมอืมอืม
เอาเป็นว่าผมก็ต้องคงต้องรอไปช่วยใช่ไหมเนี่ย ไม่จริง ระหว่างนี้ผมว่าผมขอสำรวจแมปก่อน เห็นสำรวจแมปเราไปช่วยเนี่ย
ใช่แล้ว
อ่าผมจะมาแจ้งนะว่าแบบนี้คือซึ่งแบบที่คล้ายๆเกมในคอมเหนือนะ
วุบ วุบ วุบ
ก็คือแบบเกมลาบนะก็เกมไม่น่าจะเหมือนอาชีพรอด
วุบวุบ เฮ้ย
บนแพก็คือเหมือนทะเลเนี่ยเราเห็นไหม
โอเค เอาวันนี้ตุ้มมุมสุด
เราเห็นทะเลเปล่าแล้วก็คือเอาชีวิตรอดในทะเลตรงนี้
มาเร็วไหม มันหนึ่งอ่ะเออหนึ่ง ที่
อ่านี่
เอาเอา
เข้ามา อันนี้ผมทำไมผมเลือกหกเหรอก็มันก็เหมือนอันทุกอันนั่นแหละนะจะเข้า
เมื่อกี้ผมเข้าไปเล่น
อันไหนก็ได้เวลาเท่ากันนั่นแหละแต่ผมเอาอันนี้
ตอนที่พวกเราเข้าไปในก่อนที่เราจะเป็นห้าเรามีเกิดการบั๊กก่อนที่ถ่ายคลิปเพราะว่า
ผมบอกไปแล้วไงผู้ช่วย
ไม่ใช่มัน
ก็ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้
มันมีไม่ใช่คุณ
คุณจะบอกซ้ำสองไหม
คุณบอกว่าอะไร
ก็บอกว่ามันบ้าไงมัน
ไม่ผมกำลังจะบอกว่ามันมีคนเยอะมโหฬารการโกง
เออก็บอกแล้วผมไปเข้าของใครก็ไม่รู้ ซึ่งเขาเล่นกันอยู่นะ
ไม่ ผมไปเจอคนที่ใส่ชุดยูนิฟอร์มเป็น
เขาเล่นมาห้าวันแล้ว อ่าหายบั๊กทุกที
อะไรอ่ะ
กระดาษลืมรับวิธีเล่น รวมของรางวัล คนอาหารขยายเรือและเอาชีวิตรอดก็ตามคอนเซปต์เลยนะ
แบบนี้
เกมนี้ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า หรือว่าเอาชีวิตรอดแบบเฉยๆนะ ซึ่งมันไม่มีอะไรเลยแหละ
เขาบอกว่ามีปิงด้วย
กดวิชาจะอยู่ไหน
คุณเห็นรูปปิงไหม
อืมอ่า
ปิงชิลิน่ะ
สินค้าวัตถุดิบ
ทำไงอ่ะไม่ไม่เป็น
ผมไม่รู้ ที่รู้เราอยู่กลางทะเล
นี่ไงนี่ไง
รวบรวมกล่อง
มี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 
ใน น้ำในแม่น้ำยังเรียกแม่น้ำไม่ได้อีกเหรอ
มีมีมี นี่ไง อุ้ยกอง ของไก่โจ้ผมยิงมันเลยเยิ้มเยิ้มเยิ้ม
ผมไม่รู้ว่ามันฉลาดหรือเปล่านะเพราะว่า
นี่ไม่มีแล้วของ
อยู่ในทะเลนี่มัน
ถ้าไม่มีมันก็ง่ายเกิน
มันน่าไม่น่าพะไม่น่าจะไอ้นู่นเลย
ไม่มันมันมีปิงมันมีปิง
ทะเลมีปลิง
คุณดูด
โคตริเหล็กเมื่อกี้
คุณดู
เอ
กล่องเก็บของมันอยู่ไหนอ่ะ
้ย ก็อยู่ตรงนี้อ่ะไม่เห็นเหรอถือเนี่ย
ไหนอ่ะ
คุณคุณกดจริงไหมเนี่ย
อ๋อที่เขียวๆผมได้
อ๋อนี่ไงไปแล้วโอ้โอ้เฮ้ยหลักฟิสิกส์ก็ทุกคนเห็นไหมมันกระเด้งไม่ได้อ่ะ
อาหาร น้ำ คุณ
โคตรเจ
คุณวิ่งดิ
๋ง
โอ้ยคุณอย่าแย่งกล่องผม
เฮ้ยมันวิ่งได้ในน้ำหลักฟิสิกส์อะไรกันน่ะ
<laughs> คุณอย่าแย่งกล่องผม
ไม่ให้ไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ย
ความจริงอยู่ก็เรียบร้อยแล้ว
ก่อโคตรดีอุ้ยนอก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 นวลนะ
นก นกอย่างนี้
เห็นนอกเปล่านอก
อย่างนี้ของนี้กูดูกล่องจุ่มสกิปดี้
นอกอะไรวะน่ะ เอ่อ มีวัตถุดิบพร้อมอยู่นะ
อุ้ยมีอุ๊
ว้าวขาดของโคตรเยอะเลยว่ะ
ของคง นี่ไงครับของในการใช้
ก็ช่วยเราจะหิวตายหรือเปล่า
ใช้ของในการครับหิวอ่ะกินข้าวสิผมกินยำยำยำอยู่เนี่ย
อะไรของคุณเนี่ย
มีปัญหาก็ต่อยนะ
นี่คืออะไร
ต่อยนะ
อ้าวขายไปแล้ว
ดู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 
สินค้าว่า
ดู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 คุณดูคุณดูยำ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 กินโดน่าดู
อะไร
นี่แหละ
ไหนไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
ผมกินแล้วหน้าคุณอร่อย
ตอนนี้ฉันไม่ค่อยสบายใจไม่มีอะไรพวก
ไหม
สบายใจมากเนี่ยรู้สึกกับเหมือนมีอะไรอยู่ข้างล่างผมป่ะ โคตรมืดเลย
ผมมีไม้เจ็ดกิน
โคตรมืดจริงๆข้างล่างผมเนี่ย
ผมครับของก็บอกเป็น
มันมีอยู่เนี่ยช่องสีเขียวไม่เห็นเออช่องสีเหลืองอะไม่เห็นเหรอ
กรุณากินน้ำในการเชื่อมต่อ อุ้ยน้ำ
คุณมีพลังงานแล้วที่จะพอจะกระโดด
อมฤต น้ำอมฤต
แล้วตายไม่ช่วยไม่ไหวแล้ว
โอเคผมตายตั้งแต่วัน
ผมหิวผมไม่ได้หิวแต่ผมเหนื่อย
คุณก็ดูกองเซ เนเช
ก็
เนเชเนเช เนเช
อย่างนี้นี่เอง